สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับตอนนี้ก็มี Airdrop ลงมาที่ Airport นะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของพวกเจ้าเซิร์ฟด้วยนะครับไปครับไม่รู้ว่าเขาจะมา Airdrop กันหรือเปล่านะ ตอนนี้พวกผมก็จัดชุดมาเต็มเลยนะ ก็เดี๋ยวจะยิงรถถังกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องทิวสองคนนะ ก็พรุ่งนี้ก็จะชิงเหรียญแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ก็ได้หุ่นมาอยู่ประมาณ แปด ตัวนะครับ แต่ก็น้องๆไม่รู้ว่าจะมาชิงเหรียญกันกี่คนนะครับ เพราะว่าพวกผมก็เล่นกันแค่ไม่กี่คนนะ บอกเลยว่าพวกเจ้าเซิร์ฟเขาก็เล่นกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วเขาก็มีบ้านใหญ่สองหลังเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็ถ้าพรุ่งนี้ on กันไม่กี่คนก็อาจจะชวนพวก clan พันธมิตรมาช่วยกันชิงเหรียญนะครับ บอกเลยว่าได้ดูแน่นอนนะ อันนี้ไม่รู้ว่าแคมป์ใครนะครับ เหมือนว่าเพิ่งจะโดน raid ไปนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไป ดูน้องทิวโซโล่รถถังละกัน น้องทิวบอกว่าจะโซโล่รถถังเองนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวให้น้องทิวเขาโซโล่รถถังนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองเช็คชื่อดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้านของพวกเจ้าเซิร์ฟด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ในเซิร์ฟก็เหมือนว่าจะเหลือแค่บ้านใหญ่แค่บ้านเจ้าเซิร์ฟแล้วก็บ้านพวกผมนะ พวกผมก็ตั้งอยู่บนเกาะเลย ตรงนี้ก็เป็นบ้านของพวกเจ้าเซิร์ฟนะครับ บอกเลยว่าเล่นกันเยอะมากเลยนะ อันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นกับคนไทยด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของคนไทยนะ น้องทิวเอาตัวมาปล่อยนอนไว้นี่นะ ตอนแรกพวกผมก็กะว่าจะมาทุบบ้านพวกเขานะ คือพวกผมไม่มีระเบิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มที่จะ raid กันเลย ส่วนมากก็จะฟาร์ม component แล้วก็มาทำหุ่นชิงเหรียญกันนะครับ แล้วก็ทำแค่ลูกบ้องเมชานะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึง เซิร์ฟนี้พวกเขาก็ล้างเซิร์ฟนะครับ แล้วก็บ้านผมก็โดนด้วยนะ แต่ว่าผมก็ไปสร้างบ้านแอบอยู่บนเกาะนะครับ พวกเขาก็เพิ่งเจอบ้านผมเมื่อคืนนี้เลยที่ผมไป raid แคมป์เขานะครับ ก็เขาตามมาจนเจอบ้านเลยนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึง อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกต่างชาตินะ เขาก็เป็นพันธมิตรกันนะครับ มาครับ ก็เดี๋ยวรอดูรถถังนะครับ ว่าจะได้อะไรนะ แล้วก็ airdrop ด้วยนะครับ คือผมก็พยายามฟาร์มเปิดห้องกันอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้พวกไซโคเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวฟาร์มของฟาร์ม component ไปชิงเหรียญเอา ก็ยังไงก็ต้องเอาให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้า raid คือพวกผมไม่ได้มีระเบิดอะไรกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะฟาร์มกันนะครับ ส่วนมากก็จะฟาร์มพวก component นะ เมื่อคืนก็ได้พวกแคมป์ฟาร์มของพวกเจ้าเซิร์ฟมานะครับ ก็ได้พวกเฟืองได้พวกแฟนมาค่อนข้างจะเยอะเลย ก็เลยมีหุ่นกันนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปดู airdrop กันต่อเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาชิงเหรียญแล้วนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็ตกที่ Airport นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็ตกที่ฐานทัพทหารนะครับ คือพวกผมตอนแรกก็ on กันแค่ไม่กี่คนนะครับ ผมก็เลยชวนแคนพันธมิตรมาช่วยชิงเหรียญนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปชิงเหรียญกัน ดูน้องบอกว่าที่ฐานทัพทหารก็มีอยู่ประมาณเจ็ดชื่อเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกชาวต่างชาตินะ แล้วก็ที่ Airport ก็เยอะนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกแก๊งคนไทยนะครับ
ไปเลย สวนนำเลยน้องนำเลยนำเลย ไปเลยไปเลยไปเลยไปตรงแอร์เลยนะ เข้าทางนี้ปะ มีกระทับตายมีกระทับตาย หมอมากันยังพี่โดนหนัก ตาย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  ตัวนอกตายแล้วตัวนอกตาย พี่กำลังไปพี่กำลังไป ตายหมดยัง มันอยู่บนหอนะอยู่บนหออยู่บนหอ อยู่บนหอตัวนึงนะ พี่ขอปั๊มยาแป๊บนึง มีกระทัดนะ ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ตื่นยาอยู่ โอเค ตกมันยิงไม่ได้ว่ะ แดงแดงขึ้นหุ่นมากับพี่น้อง ดูเหรียญด้วยนะดูเหรียญด้วย รอ เหรียญอยู่ที่พี่เหรียญอยู่ที่พี่เหรียญอยู่ที่พี่น้องเหรียญอยู่ที่พี่ ผมคุมให้หน่อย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  แบงค์แบงค์มาที่หุ่นน้องแบงค์มาที่หุ่น เหรียญนู้นก็น่าจะได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยช่วยกันพังหุ่นก่อนก็ได้นะช่วยพังหุ่นก่อนได้พี่ขี่มาเอา อีกเหรียญหนึ่งอยู่ที่เรานะอยู่ที่หุ่นเรา
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้มาทั้งสองเหรียญเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอกลับบ้านนะ บอกเลยว่ายังไกลเลยนะครับ แล้วก็ม้าผมก็บินโคตรช้าเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยน skill ม้าเลยนะครับ โอ้โห บินอย่างช้าเลย อันนี้ก็เวลสิบห้าแล้วนะ บินอยู่แค่เจ็ดสิบเองอะ แล้วก็อีกเหรียญนึงก็เป็น clan คุณโบ๊ทนะครับ clan บานามิดนะ แล้วก็มี clan หมูกรอบมาช่วยด้วยนะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย ก็ได้บอกเลยว่าได้นัวเลยนะครับ airport ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ บอกเลยว่า clan นี้เขาเป็น clan ชาวต่างชาตินะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีคนไทยไปเล่นด้วยนะครับ บอกเลยว่าเขาฟาร์มกันโหดมากเลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนว่าเมื่อวานนี้เขาจะเรียกแร่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าบ้านเราจะอยู่ถึงวันสุดท้ายหรือเปล่านะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้ก็มีทั้งมังกรแล้วก็ม้าแล้วก็ยูนิคอร์นนะครับ บินตามเต็มไปหมดเลยนะ คือม้าผมก็บินช้านะ เหมือนว่าเขาก็จะบินกันไวมากเลยนะครับ ดูดิ มีมังกรอยู่ข้างหลังด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชิงเหรียญได้มาทั้งสองเหรียญนะครับ ครับ ก็หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็กันบ้านรอกันบ้านได้เลยนะครับ ยังไงเขาก็น่าจะมา raid แน่นอนนะ พวกนี้เขาก็ไล่เคลียร์เซิร์ฟนะครับ ก็น่าจะพอมีระเบิดเหลืออยู่ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.